สวัสดีครับ ผม Sushi Master ครับ วันนี้จะมา cast เกม State of Decay ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมกัน ว่าผมจะมีสไตล์การหนี zombie ยังไง <laughs> เรามาเริ่มกันเลย ไหนดูดีมีอะไรเล่นผมเล่นไว้นานแล้วอะ ตั้งนานแล้วตั้งแต่ เป็นเดือนมั้ง แบบตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มีทุกอย่างเลย มีบ้าน มีตัวละครมากมาย แต่ว่าเกมนี้ถ้าไม่ได้เข้านานๆมันจะ เหมือนแรนดอมคนไปเก็บของไปอะไรเองบางทีของมาเติมเต็มแล้วกลับมาอีกทีของหมดตูดเลยอย่างเงี้ยโห ทิ้งไว้นานๆไม่ดีครับต้องเล่นบ่อยๆ <laughs> โหลดนานจุงเบย <coughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าตอนที่อ่านนี่เป็นหวัด เสียงเป็นเป็ดเลย
I think I've got something for you.
โอ้ โห
You'll find it on your map.
มืดตึ๊ดตื่อมืดตึ๊ดตื่อเปิดไฟซิเปิดไฟ โอ้ มีอะไรมั่งเนี่ย โอ้ มีปืน มีที่เก็บเสียง ปืนก็ โอ้โห ไฮโซใช้ก๊อก17นี้ก็แง่แน่น่า ทำไงดีวะ มีอะไรให้ใช้บ้าง ภารกิจมีอะไรบ้างเอ่ยดูสิ โอ้ อะไรวะเนี่ย มี คือ อะไรวะ อ๋อ กดนี้
It takes hordes a while to congregate.
ฟึบปึ๊บ
If we clear some of them out, it'll make things easier for us.
แหม
For a while, anyways.
เรดิ โอ มี โอ้โห อาหารจะหมดเว้ย ทำไงดีวะ เรดิโอ หาอาหารสิ ผมก็งงเหมือนกัน มันเรดิโอหาอาหารได้ไงเหมือนกันเนี่ย เรดิโอมันเกี่ยวอะไรกับอาหารวะ ใครจะมาบอกว่าอะไรอยู่ที่ไหน ช่างมันเถอะ นะ อันนี้ก็มีทำที่เก็บเสียง ทำ เรียกอะไรอะ ดอกไม้ไฟอะ ทำระเบิดขวด บล็อกไม้ ต้องมีห้องสมุด ไม่มีห้องสมุดอะมันเต็มแล้วอะ เก็บเสียงแล้วกัน ชืบชืบ ไอ้ยา เพิ่ม melee combat เข้าไป ชื่อ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย Cook a big meal ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่คือตรวจยิง zombie ครับเรียกคนขึ้นหอคอยไปยิง zombie รอบๆตึกแต่เราไม่ต้องนะเรามีกับดักรอบฐานแล้วฝึกให้มันยิงปืนนะ นี่วางกับดัก สำหรับกลุ่มโหดก็คือฝูง zombie ไม่ให้มันเยอะเกินไปมันเยอะ สู้ไม่ไหวตายก่อนนะ เกมนี้ต้องบอกว่าอย่างนะตัวละครตายแล้วตายเลยนะไม่มีเกิดใหม่นะ ตายแล้วเสียเลยนะ <laughs> ฉะนั้นใครปั้นตัวไหนไว้ซะสูงๆแล้วตายนี่ น้ำตาเล็ดเช็ดหัวเข่า ก็ไปลุยกันดีกว่าเราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว ลุย ไปไหนดีวะ หาก่อนไปไหนดี อ๋อเนี่ยครับโหดโหด ไอ้อย่างเงี้ย แต่วันนี้ผมมีวางกันไว้หมดแล้วเรียบร้อย กำจัด zombie กันดีกว่า ปิดไฟนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ เดี๋ยว zombie เห็นมันจะวิ่งเข้ามาหานะ <laughs> เปิดไฟใส่อะ ต้องวิ่งมืดๆที่ความเป็นจริงวิ่งมืดๆก็ มันไม่น่าจะวิ่งได้นะจริงๆแล้วเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย ไป ชอบ
Hey, over here.
โอ้ไม่มีใครอยู่เลยแล้วตัวอะไรร้องวะโอ้โหตกใจตกใจ ตกใจ ไปซะไปซะ โดนเข้าไป โอ้ยหัวใจแทบวาย มาข้างหลังเงียบ
We'll follow you. Let's move.
ไปไหนกันวะ มึงให้กูไปไหนนะ โอ้วิ่งกลับบ้านตัวเอง มาทำไมวะเนี่ย แล้วออกมาสักไกลเลย อยู่หน้าบ้านแค่นี้ต้องเรียกกูมาด้วย <coughs> จะเมฟกันไปแล้ว โอ้ย มืดตื้อเลยมองอะไรไม่เห็นเลยที่มาอะไรกันเนี่ย ให้มันยิงอะไรอะฮะ Head to the infection โอ้โห เราอันนี้คือ mission ไปปรับแบบอะไรอะ สถานที่ติดเชื้อ ประมาณว่าสถาน ที่ติดเชื้อ
I'm ready.
infection เสียงโหยหวนมาแต่ไกล เต็มบ้านแน่นอน รอมันพังออกมาเกว่าที่ โอ้ ยิงมัวเลยยิงมัวแล้วโดนแล้ว โดนไปไปไป แหมเตะกระเด็นเลย เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย รอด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  เยอะเยอะไปไหนนะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กระสุนจะหมดแล้วเว้ย หมดแล้วเว้ย ตายยังวะ
Stay sharp.
ตายได้ยังวะ
This isn't over.
ตายสักทีดิวะ รีโหลดก่อน หมดยัง เคลียร์ยังเคลียร์
Almost out.
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม โอเค โดนซะ ไม่หมดอีก นี่นะนี่โอ้
Looks pretty clear to me.
ย โอ้กระสุนเกือบหมดเลย เลือดลดด้วย
I'm done here. Take it easy.
เกือบตาย คุ้มไหมเนี่ยมาปราบเนี่ย มาปราบเลือดลดตั้งครึ่งหนึ่งกระสุนก็เสียไปผมตกใจหมดเลย อยู่ดีก็โผล่ออกมาจากประตูไม่ยอมพังออกมาด้วย พัง มันต้องพังออกมาอยู่ดีวาร์ปมาได้ไงวะ บั๊กเนี่ย บั๊กแบบนี้ หัวใจแทบวาย จะได้กระสุน หมดไปเท่าไหร่เมื่อกี้
You've impressed a lot of people around here.
รีโหลดปึ๊บปึ๊บ
So, if you wanted to claim dibs on some of the better gear,
ไม่ ไหว ต้องเลือด ต้องเลือด
I don't think anybody'd mind.
ไม่มีกระเป๋าใหญ่ค่าเลย ไปไหนดีไปช่วย โอ้โหเลือดกำจัดอีก แค่นี้เมื่อกี้ก็จะตายอยู่แล้ว โอ้ zombie มาโจมตีเราต้องรีบไปกำจัดก่อน เพื่อนเรามันดูแบบว่า จีเนียสจีเนียสเกิน ไม่กำจัดไม่ได้อะ นี่แหละชนเลย นี่แห ชนเลย ชวบนี่เป็นไงล่ะ มาเจอประตูพิฆาตครับนี่ประตูพิฆาตพิฆาตไม่เหลือ โอ้ ชนเลยไม่แน่ เห็นไหมเรียบ โอ้ไม่เหลือ อันนี้ทำภารกิจต่อไป กลับไปช่วย คนที่บ้านก่อน ไปทางไหนวะเนี่ย เอ๊ะ เหมือนจะหลงนะเนี่ย กลับด้านกลับด้าน ป้า ทางออก แหม เกือบโดนเลย มืดตึ๊ดตือมองอะไรไม่เห็นเลยง่ายมาก zombie ด้วย ไปไหน อ๋อรถคันนี้ ไม่ใช่รถอมตะนะชนแล้วพังนะ แบบนี้พลาดเลยไม่ได้ดูแผนที่เฮ้ย นั่นไง ควันขึ้นยัง โอ้โหเรียบเรียบ ชนเรียบสไตร์สไตร์ เฮ้ยยังเก็บไม่หมด สไตร์สไตร์นี่เก็บแม่งเลย ชนเลย ชนนี่สบายมากอะดีดี ยิ่งใช้รถกระบะเลยนะ ไม่มีพัง ของเขาแข็งจริงดีแม็กหรือเปล่า ถอยชนถอยชนเลยนี่แน่นี่แน่ถอยชนเลย ถอยชนเลยนี่ไงล่ะ โตเกียวดิฟมาอีก ไปทางไหนก่อนบ้านไหนยังไม่มีวะ ตำรวจยังไม่ครบด้วยเยี่ยม ไปดีกว่า เล่นเกมนี้นะเหมือน รู้สึกเหมือนได้ดู The Walking Dead แบบสดๆอ่ะ เจ๋งดี แถมเกมเป็นแบบ sandbox ด้วยเล่นไงก็ไม่จบ เป็นเกมที่เล่นไม่จบเกมเนี้ย เล่นได้ทุกวัน <laughs> ออกแนวโรคจิตนิด
I think I've got something for you.
ๆนี่เนี่ยนี่เนี่ย
Here's the coordinates.
เก็บเสียง โอ้โห ลืมใส่ถึงว่า ต้องวิ่งลงบันไดด้วย zombie มีมารยาท นี่ มีมารยาทใช่ไหม เอาไป เลย เข้ามาสำรวจบ้านว่ามีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง แกล้งนอนด้วย โดนหน่อย โดนหน่อย โดน โดน โดนหน่อย เสียกระสุนไปเพียบเลยยิงฆ่าตายตัวเดียว คุ้มไหมเนี่ย นั่น แขกไม่ได้รับเชิญนี่ ปิดประตูก่อน สำรวจบ้านดีกว่า ส่วนในตัวนั้นก็ช่างมันนะครับ อย่าไปสนใจมันมาก ปึ๊บปึ๊บ ในตู้เย็นมีของกินไหม อ้าย หิว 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 โอ้โห มีขนมปังอันเดียว ให้ตายเถอะ เจ้า เสี่ยงตายขับรถ แหก zombie มาสักขนาดนี้มีขนมปังให้กูอันเดียว โอ้โห โคตรจะคุ้มเลย มีไวน์เก็บก็ไม่ได้ น่าจะมีระบบ เทรดนะเนี่ยจริงๆอะ
Sounds like I've got company.
จริงๆเกมนี้น่าจะมีระบบเทรดเนี่ย แบบว่า คนอื่นเล่นด้วยอะ แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นอะ แล้วก็เทรดกันนะ ปั๊บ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  อุ๊ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไร ตัวอะไร เออ มีคำรามด้วย นี่ นี่ คำราม คำราม นี่ไง เตะลอยเลย ว้าย โหดเหรอ ไม่ใช่ดิ เราโหด เราโหด นั่นแน่ มีชื่อ มีชื่อ พัง พังเลยนะ เข้าไปเลยนะ โอเค เหมือนจะมีคนเคยอยู่ โอ้ย ตูหลังก็เปิดไปอีก เปิดทำไมวะ โอ้โห อะไรอะ ถังน้ำมัน มีตัง มีน้ำมันแล้ว น้ำมันลิตรละตั้ง50 บาท แพงชิบหาย เลย
Citizens of Trumbull Valley, I know it's difficult, but we must insist that you do not bury any of your reanimated loved ones, even after they've been destroyed.
ได้ นี่เสร็จ เอา ไป หา มีแต่ถัง เปล่าเหรอ
The effects on the local ecosystem could be unprecedented. To properly dispose of the reanimated, wrap the corpses in heavy-duty plastic trash bags and leave them on the street.
เซ็งเลยอะ มีแต่ถัง เปล่า
Patrols will collect any such remains and deliver them to the army for autopsy.
ไอ้ย่า อะไรอ่ะ Patrol will collect any such remain and deliver them to armed patrol squad
Aha.
อ้ยย่ากระสุน
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
Roger that. We'll be waiting.
นี่โอ้โหสตาร์ทเต็มเลย
Nice.
ว้าว ครบยังหมดยัง
Better look around some more.
เฮ้ย นี่นี่นี่ นี่แน่
All quiet here.
เงียบสักทีเงียบไปซะ อย่าส่งเสียงดังเขาได้ยินหมด โอ้โห โอ้ กระสุน เอ้า มีกระสุนเก็บไม่ ได้
I don't have enough space for this.
ไอ้ย่า ไม่เก็บไม่ได้ ใช้เลยแล้วกัน ใช้ไม่ได้ด้วย โอ้โห สุดยอด เฮ้ย เดินสะดังเลย ย่องก็ไม่ได้ ข้อเสียเกมนี้คือแบบว่า
Good thing my tape recorder was running. You're gonna want to hear this.
มีรถอะแทนที่จะ ขนของได้ทีหลายๆรอบ
We could use a diversion.
ดันได้ทีละ รอบเดียวแป๊ก
Sounds like they're in a bad spot.
แป๊ก
Might want to offer them a hand.
น่าจะโหลดใส่หลังรถได้ด้วย
Here's the location.
นี่ เจอปุ๊บฆ่าทันทีครับ ไม่มีการละเว้น โหดจุงเบย ไปต่อ Let's go กลับฐานกลับฐาน zombie เยอะเหลือเกิน เวลาซิ่งเราก็ต้องดูนิดนึงนะ โลด ฐาน เฮ้ย เกือบมัวแต่เหม่อ ซิ่งเกิน ซิ่งไม่ดูทางเอาแล้วกูจอดไงเนี่ย จอดนี้แล้วกันขวางแม่งเลย ฮะ ไม่มีกฎเกณฑ์สำหรั บโลกที่สูญ
Okay, I'm free and clear.
สลายแล้ว
See you soon.
We'll crack open a cold one for you.
จะยังไง ก็ได้ จะเหลืออะไร โอ้ เติม
Found this while I was out.
กระสุน
What you got?
ใส่ปืนคืนนี่
Oh, you know,
เอาไป เอาไป นี่เป็นไงล่ะ
stuff.
เทพเปล่า เฮ้ยเติมกระสุนหน่อย ขนมปังมาท ไม่ออกไป เราต้องการยาอย่างเดียวเท่านั้นนะยาคูมานี่ โอเค เป็นเสียงยาคูจบ วิ่ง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  ไปไหนดีไปไหนดี เหอ ให้ทำเสียงเพื่อเรียก zombie เพื่ออะไรวะเนี่ย ช่วยเพื่อนดีกว่าสูญเสียคนนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปเลย let's go let's go เพื่อนจ้าเพื่อน
I'll check this out next.
ปึ๊บ
All right, best of luck.
ปึ๊บ ปึ๊บ กระบะเราเทพจริง หารถมาจอดไว้หน้าบ้านเต็มเลยแต่ไม่มีน้ำมันจะขับ ยังไงล่ะ เหมือนประเภทซื้อเฟอร์รารี่มาจอดไว้บ้านนะ <laughs> ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน อันนี้ประเภทเดียวกันเลย ปึ๊บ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  เพื่อนอยู่ไหน ไหนวะเตะบอล กระโดดเข้าไปเลยกัน
Hello?
Thank you.
Come on, we're getting out of here.
Okay. I think I'm ready to head home now.
เฮ้ย เฮดโฮมอะไรล่ะขนของก่อนเด ไม่ช่วยกันเลยจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย zombie มาถึงบ้านขนาดนี้ยังนิ่งกันอยู่ได้ ดู
Zombies up ahead. Go through, go around.
นี่แน่ แล้ว โหจะพูดทำไมวะไม่มาช่วยกันเลย พูดแล้วไม่ช่วย พูดทำไมวะ zombie อัปเฮด อาเฮดเลยล่ะ มีปืนก็ไม่ใช้ ยืนกลัว ทำเป็นเด็กไปได้ต้องให้มีคนมารับ ไม่เหลืออะไรแล้วบ้านนี้
Better do one more sweep. Make sure everything's clear.
Zed's up ahead.
นี่แน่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  นี่ zombie ใส่เสื้อเกราะ zombie ใส่เสื้อเกราะใช่ไหม โอ้ยยังเหลือของอีกหลังหนึ่งเว้ย ไปเอาหน่อยละกัน โหลดโหลดโหลด go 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 อ๋อเรามาค้นบ้านนี้มั่งเลย โอ้มีของด้วย คืออะไรวะ ใช้หนังสือจะมีอะไรวะ กระดาษ ใช่ไหม ฮะอะไรอะ ซัม ฮะในชั้นหนังสือมียา
I'll run this home.
We'll be ready.
เทพมากเอ้ยช่วยกูหน่อยดิ มีทั้งสองอันไม่ทำหาอะไรเลย ยืนนิ่งๆแล้วจะกลับบ้านเดียวเลย ไม่ช่วยทำมาหากินเลยเว้ย วิ่งจนเหนื่อย ถอย เนี่ยวิ่งช้าอีก ในรถก็มีกระโดดขึ้นหลังรถ เดี๋ยวก็โดน zombie ฉกมากินหรอก นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อย เปิดประตูชน นี่แน่สไตร นี่แน่ เลยเลย โอ้โห กลับบ้านเราดีกว่า คนรักรออยู่ ชุบนี่ป้ายสต็อปรถซะเลย ปึ๊บเอาลง go home เออลงมาดิ ตามมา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 ตาม
You got it from here?
Thanks.
มา
We've got it from here.
ตามมาตามมาเลย
You saved me.
เออไม่ต้องขอบใจหรอก ไม่ช่วยหาเลยเลย มีหน้ามาขอบใจอีกโอ้ โอ้ยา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 โอ้ยา เราเพียบเลย
Found this while I was out.
What you got?
Oh, you know,
โอ้ you know stuff ของข้านั่นเอง
stuff.
อ่า เฮ้ยเหนื่อย ฮ่า ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะฮะที่ชมการแคสครั้งแรกของผมเป็นไงบ้างครับฮาไหมถ้า ยังไงก็ ผมแคสดีหรือไม่ดียังไงรบกวนติชมแนะนำใน ความคิดเห็นด้วยนะครับขอบคุณครับ